ตามลูกมือครับตามลูกมือ <laughs> สยามบ้านสวนสวัสดีครับตามสัญญาเนาะ วันนี้ก็ น้ำแห้งแล้วเหลือน้อยแล้วก็จะจับปลาซิวไปปล่อยนู่น ที่บ่อใหญ่แล้วก็ เราทำเมนูด้วย
อืม
ตาม ลูกมือพ่อเรานี่แหละ <laughs> ก็พอดีมีเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายรูปไปถือกล้องให้วันนี้
อือฮึ
ก็เดี๋ยวผมกับท่านศิวะครับผมจะลงกันแล้วโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายให้
โอเคโอเค
งานนี้แหละ
ถืออย่างนี้แหละ ครับผม
หมวกสวยเงี้ยหมวกสวย
โอ้โหหมดบ่อเลย เหลือเยอะไหมดูสิ มีแอ่งปลานิลด้วยเนี่ย
นี่เหรอ
จริงๆเนี่ย เหลือแต่หอย หอยเยอะ น้ำก็แค่นี้ ข้างล่างจริงๆ ปลาอะไรชนมือ เอาปล่อยมาที่เขาโทษปล่อยมั้ย เป็นจูดเหมือนงานประจำปีเลย โอ้โหดูดูข้างหลังก็ดูเออ มัน
เยอะเลยตรงมุม
ปลาช่อนมุด ข้างล่างนี่คือ
นะ ยังอยู่มุมอยู่
ไปแล้ว
โยเข้าโยเข้า
โกบ
อยู่นี่เลยอยู่ตรงมุม
อะไร โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไปไหน
ฮะ
อะไรยกแล้ว
เอายกแล้วนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้มีแต่หอย
เยอะเกิน
เอา ขึ้นขอบเลยเดินออกตรงนู้นเลยใช่ นะท่านขึ้นข้างบนเลยขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ เราจุดเลยอะไรเลยวะ
โอ้มีแต่หัวอาหารเยอะ มัน
เดี๋ยวนะ
กินปรับ
โอ้
นี่ปลานิลตัวเดียว
โอ้ตอนนี้เอาไม่ได้หรอ
แล้วปลานิล แค่ตัวหนึ่ง
มา
เห็นปลานิลตัวเดียว นี่กบ
โอ้มีปลาช่อนอยู่กินเกือบหมด
ปลาช่อนอยู่เยอะแยะ
มา แบ่งมาบางส่วนก่อนมันจะตายแล้ว นี่ไหม อย่างนี้ก็เดี๋ยวแพร่พันธุ์เยอะแยะ
อืม อืม
โอ้ยไม่เอาเนี่ย
โอเคอันนี้ทำกับข้าวสักหน่อยเมนู
อืม
ก็นะครับเนี่ยแป๊บเดียวก็เริ่มอันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นการย้ายปลาพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เราตักเอาข้างในน้ำก็ง่ายกว่าแต่ว่าขึ้นแล้วก็อันตราย เหลือเยอะแยะ
เยอะ เยอะเลย
แต่ว่าก็ต้องทยอยเอาอย่างนี้แหละครับเพราะว่าไม่งั้น ไม่เหลือเพราะว่ามันมีปลาช่อนปลาอะไรด้วย ทยอยเอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะแห้ง ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปปล่อยทางนู้น เพิ่มเติมก่อนนิดนึงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้มีคนอยากสนุกต่อครับ ไหนปลา
นี่เรื่องหัวอาหาร
ไอ้ยะ
เออ อยากได้เนาะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายปลาซิว
ง่ายจะตายเอายากจะตาย
เงี้ยวเห็นไหม อยากสนุกครับปล่อยเขาสนุกไป เดี๋ยว ผมจะพาไปปล่อยแล้ว พาไปปล่อยนู่นกระโดดออกอีก น้ำในครุนี่ก็เป็นน้ำที่ตักมาจากสระลูกนี้นะครับเมื่อกี้ เฮ้ยบรรยากาศ ฟ้าสวยครับวันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ตักอย่างนี้ก็ไม่จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับ พอดีเลยวันนี้เพื่อนมาเยี่ยม วันหยุดครับวันเสาร์พักผ่อน ก็เลยย้ายปลาเลยแล้วทำ หมกปลาซิวกินดีกว่า นี่ ผมให้ดูอะไรเอฟเฟกต์อะไรนิดนึงดูปลากระโดดก่อน ไหนอะ ไม่กระโดด ว้าว โอ้ สองรอบแล้วครับที่ผมปล่อยปลาซิว เฮ้ย หอยด้วยเยอะแยะ เดี๋ยวหอยนี่ผมก็จับเอาไปเลี้ยงในบ่อปูนดู ว่าผมเห็นหลายตัวแล้วที่ผมเลี้ยงไว้เขาไม่ตาย เลี้ยงกับปลาหมอนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงให้ดู เอ้ยโอ้กุ้งหลายตัวอยู่ ครับส่วนที่เหลือก็เดี๋ยว เมนูเดี๋ยวผมทำเมนูกินดีกว่า นู่นที่นั่งแล้ว พอวันหยุดกันนะวันเสาร์วันนี้เพื่อนหยุดก็แวะมา นั่งรับลมเย็นๆเดี๋ยวก็ทำเมนูกินละ เป็นหมกปลาซิวดีกว่าใส่ใบกะเพรา น่าจะแซ่บนะครับผมแค่นี้ก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องทำหมกปลาซิวก่อนครับ ครับเพราะว่าจะพอแล้วนะ เห็นมันขึ้นเยอะอยู่ก็เลยอ่ะจัดอีกสักรอบเลย ว่าน้ำเริ่มขุ่นแล้ว เปลี่ยนแนวว่าง โอ้ยมีกบ
เอามีกบอีก
กบด้วย
มีกบอยู่นี่อีกเอา
มากบล็อกก่อน
ลงเหรอ
ก็ลงเลย
เอา
โอ้เขาจะเอาลอยสูงขึ้นอีก
ไม่รู้
ลงมาแล้ว ดูแนวนี้บ้างแนวขวางมั้ง
เดี๋ยว มา
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เจยัง เดี๋ยว
นี่แหละ อย่างนี้แหละ
เร็วเลยเร็วเลย
อย่างนี้แหละ อุ้ยเต็ม
ไหน
เอาดึงดึงดึง
ดึงแล้ว
เยอะอยู่ นี่ไม่ค่อยมีหอยหรอก
ฮะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีหอย
ไหม
ตัวนี้แหละสดๆ มันเยอะเลยตัวใหญ่เลย
เนาะ
เป็นเสีย
ใช่ไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ก็เอาไปปล่อยเหมือนเดิม
ได้หัวหารรู้ไงตรงมุมมันก็เยอะเลย
นี่ไปวางน้ำก่อนวางในน้ำก่อนจะตายจะตาย โอเค ต้องเอากระมัง
ตักนี้เลย
นี่เลย ไอ้อย่างนี้มันไม่ค่อยช้ำแต่ถ้าเรายกสูงไปมันก็จะ บอบช้ำอย่างเลยโยนไปเลย
เดี๋ยว ฮะ
กบ
กบยังมี ไปออกไปหน่อย โอเค โอเคอยู่ ปลาควบ แจม อยู่ได้นี่มีหัวอาหารแล้ว
ไม่อดตาย นี่จะได้เห็นชัดๆแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
นี่ชุดนี้ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ไปปล่อยในบ่อใหญ่สักพักเพราะว่าอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเขาจะ ได้กินพวกรำอ่อน รำหวานจากเป็ดด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปปล่อยอยู่นู่นเหมือนเดิมครับผม บัตร โอเค นี่เลยโอเค ว้าว อร่อยอร่อยทานนี้ เขาจั่ว ตอนอยู่ในน้ำไม่ค่อยใหญ่เลย พอตายก็ขึ้นอืดเลย โอเค อย่างนี้ ทำหน่อยหนึ่ง
โอเค
เห็นไหมครับ เราพร้อมแล้ว กับการปลาก็เอามาแล้ว นี่ลูกใส่ลูกโดดด้วยนะวันนี้
ไม่ถูกตัวเด็ก
ใส่กะเพรายอดมะขามอ่อน
อือฮึ
ของมีแต่ของในสวนแล้วก็แซมด้วยเกลืออยู่แล้วแล้วก็ รสดีนิดๆแซมๆ
อือฮึ
กระเทียม
กระเทียม
อันนี้ก็เป็นย่างเกลือต่างหากไป
อ๋อ
อันนี้ก็เดี๋ยวคลุกผมไม่ตำนะ เราคลุกเครื่องหน่อยๆแล้วก็หมกใบตองเลย
อืมอืมอืม
ครับผมก็นี่นั่นแหละเดี๋ยวผมจะสรุปอะไรให้ฟังง่ายๆเกี่ยวกับปลาพวกนี้เนาะเดี๋ยวให้เป็นเมนูเรียบร้อยก่อนเพราะตอนนี้ ยังท้องร้องแล้วคิดอะไรไม่ค่อยออก <laughs> เจอลูกโดดด้วยวันนี้
แจม เอาละฝีมือนี่แหละอย่างนี้เลย
ไทยล้วน
นี่แหละนี่แหละ ใส่ด้วยกระเทียมครับ
นี่กินแบบง่ายๆเหมือนบ้านเรา โอเค
ไอ้กลมกลางมันต้องเอาใส่มั้ง เนี่ยเออ
มีติดอยู่
เดี๋ยว
กระเทียมไม่มีพิษ ไม่รู้หรือเปล่าว่าไหนซื้อเข้ามา เอาไปปลูกยังไม่ค่อยขึ้น
นั่นแหละสำคัญเกลือนิดหน่อย
เมนูสมุนไพรทั้งนั้น
เขาทุกครับ
เอามาทั้งสวนครับ
นั่นแหละครับ หมดไป3 ต้นแล้วมั้งอ่ะ
มีเยอะผมไม่ซีเรียสเลยมีเยอะนี่ผมไม่ถอนมาทั้งรากใส่ไปเลย
2-3 ต้นเนี่ย เอาวะ
โอเค เค็มพอดีพอดีไม่เค็มมาก
ดีหน่อยไหม
พอดีอยู่แล้วครับเสริมนิดหน่อยไม่มาก
พอแล้วพอแล้วพอยัง
โอ้ ไหน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ เค
พอแล้วพอแล้ว พอได้กลิ่น
พอได้กลิ่น
กลิ่นรสดี
ง่ายๆครับ อย่างนี้แหละ
จัดโลด ใส่ไปตอง
อันนี้ไว้ตรงกลาง นี่ โอ้ลมแรงลม
โอ้ลมแรงนะวันนี้
ดีนะลงน้ำตอนกลางช่วงกลางวันพอดี
โอเคจัดโลด
จัดโลดจัดโลดโอ้โหเต็มอะพอไหมเนี่ย
อะไรพอ
ไปตรง
อ๋อนึกว่ากินพอไหม
กินทั้งหมู่บ้านน่ะเนี่ย
ดีไม่ได้ปลาวอากาศก่อนนะโอ้เหมือนกัน
ยังแต่มีคนรู้ว่ามากันเต็มสวนหมดแล้ว
<laughs>
นี่เรา แอบซุ่มแอบซุ่ม
แอบซุ่ม
ก็
หาอะไรมัดไหมเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวคลุกเกลือเอาครับผมเดี๋ยวไม่ต้องมัดเดี๋ยวคว่ำก่อนเป็นสูตร
อ๋อพิสูจน์ใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็คลุกเกลือครับผม
ไปเลยไปเลยวางเลยวางเลย
เดี๋ยวไฟยังไม่ติดดีมั้ง
โอเคโอเค
นะใส่ก่อนก็ได้ไปเลย
ใส่เลยใส่เลย จริงมันติดแล้วล่ะแค่ย้ายๆนั้นออกมาก็พอแล้ว
ปึ๊บ มาตรฐานครับอยู่ป่าอยู่ดงครับอยู่ป่าอยู่ดง
จริงๆอย่าฝั่งนู้นแต่ติดต้นไผ่กันเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยๆย้ายเพราะว่าเดี๋ยวมีประกายมาใกล้กอไผ่
<laughs> ใครก็ไปสวยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่แหละ
ยังเหลือปลานิล
ปลานิลครับผม
โอเคครับเดี๋ยวรอดูเลยตอนนั้นแหละ
โอเค วางก่อนเลย อีกหนึ่งเมนูครับ ปลานิลปลาคอใหญ่โอ้ปลาน้อย
โอ้ไงช้ำนี่ป่ะ
จำนี่แหละ <laughs> โอเคครับ
โอเคครับ ของร้องแล้ว
ลองแล้ว
อันนี้ให้หอมย่างก่อนเนาะ
<laughs> กลัวมันจะไหม้เหม็นนี่
มันไปทางนู้นด้วย ก็นี่ครับเห็นไหม เมนู หลังจากที่เรา จับ แล้วก็เอามาปล่อยบางส่วนคือส่วนก่อนหน้านั้นคือปล่อยแล้ว แล้วก็ส่วนนี้คือปล่อยบางส่วนแล้วก็ เป็นเมนูอีกส่วนหนึ่งนะครับผมยังไม่จบเนาะยังมีต่อเป็นชั้นๆอันนี้เราค่อยว่ากันจะมีทั้งอันนี้อันนู้นบอนี่บอนู่นยังไงก็เดี๋ยวคุยให้ฟังเราให้ฟังเนาะ เอา ร้อนด้วยทะลุด้วยเอา
รู้ไงก็เลยต้องใส่นี่
นี่ ว้าว อร่อยนะ อย่างนั้นนะ นี่เดี๋ยวดูก่อนครับ ดูความตลบโอ้ร้อน ความตลบอบอวนอู้
ยัง
<laughs> ตกใจไว้ก่อนเลย
ตกใจเลยครับ
ตกใจ โอ้โหรู้ไหมผมมองอะไรผมมองพริกกับนี่
ลูกโดดอ่ะ
มันกลมกล่อมถึงเครื่องมาก ก็ เครื่องเราอยู่ตรงกลางเนาะที่ผมวางให้ดูตอนแรก เห็นไหมนี่ อู้ร้อนมากมายแต่ก็คงจะอร่อยมากมาย เดี๋ยวผมชิมก่อนนี้ ไม่ได้กินมาตั้งแต่อะไรนะปลาข่อน ใช่ไหมตั้งแต่ช่วงน้ำแห้งที่นาแล้วเพิ่งมากินปลาซิวตอนนี้อีกนะประเดิมครับปีใหม่ครับปลายเดือนพอดีไงเห็นไหม
ไปคอน
อุทยานบ้านสวนอันนี้ยังไม่จบนะครับ น้ำใสๆบ่อระดับ5ดาวนั้นก็ยังมีปลาซิวอีก เห็นไหมครับเพราะว่า จริงๆแล้ว นี่แหละถ้าเราขยันเราคิดวางแผนแล้วก็ มีของกิน แบบนี้แหละครับเห็นไหมปลาซิวผมยังมีกินเรื่อยๆสุดท้ายมาจบลงที่บ่อใหญ่
อืม
เห็นไหมอาจจะอยู่ประมาณนู้น เมษาช่วงสงกรานต์ครับ สงกรานต์พฤษภาต่อจากนั้นไปอีก ก็จริงๆนี่แหละครับตามรอยพ่อหลวงอย่างที่พ่อบอกเพราะฉะนั้น ถ้าเราผลิตอาหารกินเองได้แล้ว อย่างอื่นค่อยว่ากันที่หลังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอย่างอื่นเนาะ เรื่องแรกๆก็คือเกี่ยวกับอาหารการกินเพื่อปากเพื่อท้องเป็นอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นค่อยหาวิธีทางในการสร้างรายได้หาเงินหารายเสริมในการใช้ชีวิต แค่นี้ก็พอจะมีความสุขนะครับผมสำหรับผมเพื่อคนอื่นไม่รู้ <laughs> ก็เป็นแนวครับผมก็ทำเป็นแนวจริงความสุขเราเลือกได้ถ้าเราคิดแล้วก็ลงมือทำเลยครับไม่ใช่แบบว่าคิดแล้วรอให้พร้อมคำว่าพร้อมไม่มีหรอกครับในโลกนี้ เพราะถ้าคนไม่ลงมือทำเลย <laughs> อันนี้สำหรับแนวคิดของผมนะสไตล์ผมก็คือจริงๆผมก็เคยคิดเหมือนคนอื่นเนาะว่า เดี๋ยวรอให้พร้อมก่อนพอรอให้พร้อมปุ๊บ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ถ้าวันนี้เริ่มคิดแล้วก็เริ่มลงมือทำในพอที่จะทำได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามครับอย่างเช่นผมเริ่มทำเริ่มคิดมาสุดท้าย ผมก็มีปลาซิวกิน ต่อกันมาเป็นหลายๆเดือนเพราะอะไรเพราะว่าผมดักหาวิธีคิดที่จะดักแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างได้ปลาได้น้ำได้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย มีบ่อหนึ่งบ่อสองแล้วก็สุดท้ายเป็นบ่อใหญ่ มันจะได้กินมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าจะกินแค่ครั้งเดียวให้หมด มันก็คือผมว่าไม่ต้องคิดหรอกอย่างนั้นนะคือ <laughs> เราจับกินตามห้วยตามสระอะไรนี่หน่อยๆก็พอแล้วแต่ถ้าเราจะกินยังไงให้ได้นานเนาะได้ยั่งยืนก็คือเลี้ยงด้วยกินด้วยแล้วก็ดูแลด้วย เหมือนกับปลาธรรมชาติแถวนี้ ที่เห็นผมบานเหบ้างอะไรบ้างเยอะแยะอย่างนั้นก็ อนุรักษ์ส่วนหนึ่งกินก็ส่วนหนึ่งเห็นไหมมันถึงได้กินได้นานแล้วก็กินได้ตลอดกินอยู่แบบยั่งยืนได้ครับผมตามรอยพ่อหลวงเราต้องอยู่ให้ยั่งยืนเนาะ แต่ว่าพูดมากแล้วหิวน้ำลายไหล <laughs> มีคนแอบกินเห็นแต่มือไวๆครับไปแล้วครับมัวแต่คุย <laughs> หันอีกทีไปครึ่งหนึ่งแล้วครับก็โอเคครับสำหรับ อุทยานบ้านสวนนะครับ อะไรดีเอาชื่อคลิปเลยดีครับผมกว่าจะเป็นหมกปลาซิวเนาะโอ้โหกว่าจะได้ปลาซิวกว่าจะ
อือฮึ
มาเป็นเมนูหมกได้ก็คือมีหลายปัจจัยหลายขั้นตอนนะครับผมสำหรับ หมกปลาซิวอร่อยอร่อยก็เป็นกับข้าวมื้อเที่ยงด้วยแล้วกันนะแต่ตอนนี้มันบ่าย 3แล้วครับ <laughs> ครับเห็นไหมเราก็ยังได้ยอดสะเดาในสวนมา จิ้ม แกล้มแซมแลมอะไรคือแกล้มแซมแลม <laughs> แซมแซมนั่นแหละ
เออ
ไม่ใช่หรอกผักอย่างอื่นก็มีขี้เกียจเดินแล้วเหนื่อยแล้วถ้าจะลงน้ำลงอะไรมาก็เหนื่อยเหมือนกันครับโอเคครับ นะอย่างนั้นของในสวนเรา
จุกคอแล้วเนี่ยโอเค
โอเคครับขอลากันที่เมนูอร่อยๆเกี่ยวกับปลาซิวเลยแล้วกันครับผมต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย